50 ปีแห่งการอุทิศเพื่อสังคม กับดิฉันเบญจมาพรมามุกค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่อง โครงการคอรับฉันไม่ขอรับ ได้ฤกษ์ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว โครงการคอรัปฉันไม่ขอรับ เกิดขึ้นจากการริเริ่มของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP ที่ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและประเทศอื่นๆทั่วโลก โดยมุ่งหวังให้เยาวชนไทยได้ตระหนักและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและจากการเกิดขึ้นของโครงการคอรัปฉันไม่ขอรับเมื่อเดือนมิถุนายน 2555 ที่ผ่านมา จนกระทั่งปัจจุบัน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ร่วมมือกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP และบริษัท True Coffee ได้จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อรณรงค์ต่อต้านการคอร์รัปชัน และเพื่อสร้างกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความยั่งยืน โดยการสร้างศูนย์กลางของการเรียนรู้ ผ่านโครงการจัดตั้งร้านกาแฟภายใต้แบรนด์คอรัปฉันไม่ขอรับขึ้นคุณ Passakorn Tuaprakhon หัวหน้าหน่วยองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษา กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ในฐานะผู้จัดการร้าน ได้กล่าวถึงที่มาของโครงการขอรับฉันไม่ขอรับว่า
โครงการคอรัปฉันไม่คอรัปเกิดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น และฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ ร่วมกันกับสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP ในการที่จะร่วมกันเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้แก่เยาวชน ซึ่งนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศก็เป็นส่วนสำคัญในอนาคตที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติ แล้วก็จะต้องมาเรียนรู้ว่าการคอร์รัปชันเกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากนะครับก็มีผลแม้กระทั่งต่างประเทศเองนั้นเราเคยร่วมมือกันในการจัดค่ายต่างๆ แล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆในการสร้างเครือข่ายต้านคอร์รัปชันซึ่งจัดไปเมื่อปี 2555 ก็ไปจัดอยู่ทุกภูมิภาค มีนิสิตนักศึกษาจาก 90 สถาบันเข้าร่วม เครือข่ายนี้ก็ยังเข้มแข็งอยู่กระทั่งทุกวันนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมต่างๆ แม้กระทั่งบางมหาวิทยาลัยเองก็มีการก่อตั้งชมรมจัดตั้งชมรมขึ้นมา แต่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยยังไม่มีลักษณะของการจัดตั้งชมรม เพียงแต่ว่ายังมีเครือข่ายอยู่ แล้วเราก็ทำงานร่วมกันมาตลอด เพราะเราเป็นแม่ข่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของในเฟสแรกที่เราทำโครงการนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม มีน้องๆเข้าร่วมเยอะมาก และก็สังคมก็ให้ความสนใจแม้กระทั่งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันองค์กรต่างๆในประเทศไทยก็ให้ความสนใจในกลุ่มนี้ ซึ่งเรามีสมาชิกเครือข่ายอยู่ตั้ง 90 สถาบัน อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นผลก็คือว่าในวันที่ 9 ธันวาคม 2555 เราไปจัดกิจกรรมที่กรุงเทพร่วมกันกับเครือข่ายต้านคอร์รัปชันจากทุกองค์กรก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี หลังจากนั้นทราบว่าที่ประชุม World Economic Forum ก็ยกให้โปรเจกต์นี้โครงการนี้เป็น best practice ของโลกเลยนะครับ การสร้างเครือข่ายเนี่ยมีกลไกยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้นำเสนอไปทาง UNDP Thailand เนี่ยเป็นคนนำเสนอให้ทาง World Economic Forum นะครับก็เราได้รับรางวัล Best Practice ตัวนี้ด้วยปี 2556 ที่ประกาศผลไป
สำหรับร้านกาแฟคอรับฉันไม่ขอรับ2ร้านแรกจะตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งจะขยายสาขาต่อไปในอนาคตเพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มีพื้นที่การพูดคุยสนทนาเกี่ยวกับประเด็นการทุจริตคอร์รัปชันแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์กิจกรรมและวางแผนรณรงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในระดับมหาวิทยาลัยชุมชนและระดับประเทศต่อไปนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานและการบริหารธุรกิจที่เน้นให้เกิดความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ในการร่วมแก้ไขปัญหาสังคมทั้งนี้ผลกำไรที่ได้รับจะนำไปสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมทางด้านการทุจริตคอร์รัปชันของนักศึกษาเพื่อเกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน
หลังจากที่เราเสร็จโปรเจกต์แรกไปแล้วเนี่ยเราก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะเรา phase ต่อไปเนี่ยโปรเจกต์ที่2เนี่ยเราระยะที่2เราจะทำอะไรกันดีก็มาคุยกันว่าเราควรจะสร้างแหล่งเรียนรู้ซึ่งทาง UNDP ก็ได้ปรึกษาท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นว่าเราจะทำยังไงดีเราก็เลยคิดว่าแหล่งเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องดึงดูดให้น้องๆสนใจเข้ามาเราก็เลยคุยกันว่างั้นคงอาจจะสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีร้านกาแฟอยู่ในแหล่งเรียนรู้นั้นเราก็เลยคุยกันว่างั้นเราจะลองคุยกันถึงเรื่องของการสร้างร้านกาแฟก็ตกผลึกมาว่าเราจะสร้างร้านกาแฟคอรับฉันไม่ขอรับนะครับซึ่งทาง UNDP ก็พยายามไปหาเครือข่ายว่าใครจะร่วมเป็น partner ในการที่จะช่วยเรื่องงบประมาณช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการกิจกรรมโครงการต่างๆไปคุยกันก็ได้บริษัท True นะครับ True Coffee ก็เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเป็น partner ในการที่จะ run โครงการนี้โดย True ก็จะช่วยสนับสนุนงบประมาณในการสร้างร้านกาแฟขึ้นที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคาดว่าจะเปิดร้านวันที่ 25 มกราคม 2558 ซึ่งตรงกับวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ
และในวันที่ 11 มิถุนายน 2557 ได้มีการเปิดตัวโครงการธุรกิจเพื่อสังคมในรูปแบบร้านกาแฟคอรับฉันไม่ขอรับเพื่อปลูกฝังค่านิยมให้เยาวชนไทยปฏิเสธการทุจริตคอร์รัปชันและวางรากฐานในการขจัดการทุจริตคอร์รัปชันในอนาคตและพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP โดยผู้ประสานงานองค์การสหประชาชาติกับผู้บริหาร True Coffee อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลและโครงการธุรกิจเพื่อสังคมในรูปแบบร้านกาแฟคอรับฉันไม่ขอรับก็เป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมที่ทางสำนักงานโครงการแห่งสหประชาชาติกำลังให้การสนับสนุนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อส่งเสริมบทบาทการเป็นพลเมืองที่ดีในกลุ่มคนรุ่นใหม่และมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็พร้อมแล้วที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาตนเองของนักศึกษาและเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่วางเอาไว้คือเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนสังคมและเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นสังคมที่ดีขึ้นนั่นเองทั้งหมดนี้คือข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น 50 ปีแห่งการอุทิศเพื่อสังคมสำหรับช่วงนี้ดิฉันเบญจมาพรมามุกงานวิทยุสถาบันกองสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอส่งกลับไปทางสถานีค่ะ